สาวเกาหลีคิดว่าไทยจะคล้ายเวียดนาม แต่พอมาเห็นกับตาถึงกับอึ้ง เรื่องราวของสามสาวยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้ พวกเธอเคยเดินทางไปเที่ยวในหลายเมืองของเวียดนามมาแล้ว ก่อนจะตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวพักผ่อนช่วงวันหยุดที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมภาพในหัวที่ว่า ประเทศไทยก็คงจะคล้ายๆ กับเวียดนามที่เคยไปมา เสน่ห์ของอาคารเก่าแก่ อาหารบนท้องถนนมากมาย ตามสไตล์ประเทศที่กำลังพัฒนา แต่กลับกลายเป็นว่า พวกเธอถึงกับต้องประหลาดใจ เมื่อได้พบกับเมืองที่เต็มไปด้วยห้างสรรพสินค้าสุดหรู ตึกระฟ้าและบรรยากาศสุดไฮโซ ที่สวนทางกับภาพในหัวที่เคยมีเกี่ยวกับประเทศไทยโดยสิ้นเชิง เกิดอะไรขึ้นที่ทำให้สาวเกาหลีกลุ่มนี้ต้องกลับมาทบทวนภาพจำทั้งหมดที่มีเกี่ยวกับไทยใหม่ และประสบการณ์จริงในการมาเที่ยวเมืองไทยครั้งนี้ จะเปลี่ยนมุมมองของชาวเกาหลีอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ